โจรนินจาบุกร้าน ขโมยดาบคาตานะ เข้ากัน เข้ากัน โจรเพี้ยนบุกขโมยของจากร้านขายหนังสือการ์ตูนที่อลาสก้าในวันทหารผ่านศึก และเขาก็ไม่ได้ทำแบบแอบๆ หรือรีบเร่งหรอกนะ เจ้าโจรเพี้ยนในชุดนินจาได้บุกเข้าไปในร้านบอสโกที่เมือง Anchorage ในอลาสก้า วิดีโอจากกล้องวงจรปิดแสดงให้เห็นคุณนินจาที่เดินทอดน่องในร้าน ดูนู่น ดูนี่ แบบชิวๆ ก่อนจะเลือกขโมยดาบคาตานะสีขาว เข้ากับชุดเลยเนาะ พนักงานร้านได้ตรวจสอบสินค้าภายในร้าน และพบว่ามีเพียงแค่ดาบคาตานะเล่มนั้นเท่านั้นที่หายไป วิดีโอฉบับดังกล่าวถูกโพสต์ไปยัง YouTube พร้อมด้วยเพลงจังหวะสนุกเพื่อเพิ่มอารมณ์ขันให้กับเหตุการณ์สุดก๊อง โฆษกร้านกล่าวว่านี่เป็นเรื่องซีเรียสนะ และตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังทำการสืบสวนอยู่ แต่โจรนินจาบุกเข้าร้านก็เท่ไม่ใช่ย่อยเลยนะ